ครับวันนี้พามาดู ต้นบอนกระดาษด่างครับ ของผมเองนะครับ หัวเช้าๆนะครับเละใบก็ตา สวยมากนะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงมาได้ปีว่าแล้วครับ ไม่ก็ยายลูกก็เยอะแล้วครับตอนนี้ นี่ผมเอาปอดซับนะครับกับไอ้มะพร้าวซับมาใส่เกลือให้มันจืด นะครับก็จะจบความจืดจบน้ำตะกี้นะครับ น้ำนี้สามารถรดได้วันรุ่นเลย เลยเอาไอ้ มะพร้าวซับ มาอุ้มรบนะครับ เพื่อกักความจืดได้ดี ลูกไอ้นะครับ ต้น พื้นที่ที่ก็อยู่ก็จบพื้นที่รำไรนะครับรำไร แรงแดดก็ไม่เยอะนะครับ พื้นที่รำไรอยู่ใต้ร่มไม้อยู่ใต้ร่มของ ต้นไม้อื่นนะครับ กับคนกลางยังไม่ค่อยชอบแดดอะไรนะครับ นี่ใบไม้นะครับใบไม้ งอกมา เดี๋ยวพามาแลมุมนี้แล้วนะครับ เปิดฟางช่วยนะครับ ปืนนี้นะครับช่วยเร็วผมว่าก้าวกระยายหมากนะครับถ้าก้าวหมากมันใบมันจะหนาวนะครับถ้าตบเดตบเรื่อย เพราะมันจะกลองแซงหน่อยๆหมายว่าใบสีเขียวนะครับ ซึ่งทำให้ใบก็หนาวเร็วนะครับเป็นจุดเปื่อยนะครับ ใบถ้ามีสีขาวหมาครับจะตกแดดมากๆไม่ได้ครับเนี่ยจะมีจุดเปื่อยปะเนี่ยครับ ตกแดดเยอะๆใบมันจะเปื่อยไปเลยนะครับ ซึ่งเราย้ายมาที่ร่มรำไรนะครับ ย้ายทุกแดดเยอะครับ ให้ทุกแดดเบาๆนะครับวันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ให้ทุกแดดรำไรอยู่ เดี๋ยวพาไปดูลูกนะครับ ครับนี่เป็นไข่บอนกระดาษด่างนะครับที่ผมเก็บมาจากตอนนี้นะครับ ขึ้นใบช่องแล้วนะครับ ครับเนี่ยขึ้นใบช่องแล้ว ไข่เลี้ยงไอนะครับ มีประมาณช่องเดือนนะครับ ช่องเดือนขึ้นใบช่องแบบนี้นะครับ เลี้ยงไอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลง ดินนะครับให้เขาแข็งแรงวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาลงตั้งไม่ เพื่อเป็นการตั้งแม่พันธุ์ไปโตแล้วนะครับ ครับจบคลิปเร็วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเรเก้หมางวงกิ่งก้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปได้ ดีๆนะครับเดี๋ยวจะลงอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ